เอาละค่ะก็ขอกราบสวัสดีกับคนทุกคนทุกท่านกันด้วยเด้อวันนี้ก็เรามีสูตรมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะก็คือสูตรเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตนั่นเองนะจ๊ะวันนี้ มาโอ้ยบาหลีของเราก็ 12% เล่นดีป้าคนดู เล่นดีป้าละ บาลงบาหลี หลีบาลีบาหลีโอ้โหมา ขอลงที่เกมบาหลีแล้วกันนะจ๊ะคนจ๊ะ 92% ก็ได้อยู่แล้วนะถ้าเป็น 92% นะ รอแป๊บหนึ่งเด้อรอแป๊บหนึ่งเด้อ เด้อจ้า เจ้ากายใจ ลอยลอย ขอเช็ดไอแม่นี่ไงเจอละ เจอแล้วจ้าโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าเด้อวันนี้ก็มีทุนอยู่731 บาทก็700กว่าเองเนี่ย ก็700กว่าเองเลยจ้าคนดูวันนี้ไปกันเบส10 บาทละกันนะจ้า เฮ้ยเบส10 บาทได้ปะได้อยู่ เฮ้ย มา10 หมุนนะจ๊ะ10 หมุนนะจ๊ะคนดูโอ้โหจังหวะนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดไม่รู้แล้วนะจ๊ะ ไม่ลงไม่รู้แล้วจ้า โอ้โหเต็มกระดานแน่นอนนะวิโอ้โห อาจารย์ไม่หยุดไม่หยอกเลยจ้ะ โอ้ยคุณดูดอกเดียวคือแบบรู้เรื่องเลยมาควาย504 บาท อันนี้คือแค่ดอกเดียวนะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ยลูกแม่ อะไรจะมาอะไรจะเกิด โอ้โหลูกแม่จ๋าจังหวะนี้ก็คุณไปซะงั้นไม่รอแม่เลยโอ้โหเงินเรา super mega 1,539 บาท โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงอ่ะโอ้โหลูกแม่คือแบบ สุดจับปรับบอกเลยนะจ๊ะ สุดจับปรับบอกเลยนะจ๊ะ เริ่มกันเลยดีกว่า สเก็ตตุ้ยข้าวเสย สเก็ตตุ้ยข้าวเสยนะจ๊ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่มาสักดอกเลยอะ เฮ้ย 408 บาท โอ้โห มาแล้วนะ มาแล้วนะ เริ่มแล้วนะ เริ่มมากันแล้วเด้อ มันยังคิดฮอดเจ้า อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้าจะเขาสิมีปัญหา ก็มันบ่ทันเซาหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ต่อเช่นอ้ายแม่ก็ได้ ขอให้ใจอ้ายรู้สึกดี โอ้ย คนดู เราลืมเลย เราลืมเลย จ้า วันนี้ก็ก้อนโตใหม่ 210 บาท เย้ เท่ว่ะ คือแบบ แต่ละดอกชอบเลยนะ เงินรวม 945 บาท คนดู คือแบบลูกแม่โคตรตึงเลยอะ มา ลุยกันไป ลุยกันต่อเลยนะจ๊ะ ไหลกันไปยาวๆ เลยจ้า เย็ด เย็ด มาแล้ว มาแล้ว อย่าเย็ดก็มาจะลันเด โอ้ย ป๊าด ไม่หยุดไม่หยอกเลยนะ ลูกแม่ไม่หยุดไม่หยอกเลยนะจ๊ะ คูณ 11 แล้ว คูณ 11 นะจ๊ะ มาพอ 561 บาท คนดู ยังไง ยังไงล่ะ โอเคค่ะ โอเคเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวหนี ขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาดูคลิปเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า